เดี๋ยวเราจะไปติดตามเหตุการณ์ล่าสุดกับผู้สื่อข่าวของเราคุณทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยครับ
ขอบคุณครับคุณณภัทรคุณสัตคุณครับแม้ว่าเพลิงได้สงบลงไปแล้วนะครับแต่ว่ากลุ่มควันกลุ่มใหญ่ยังคงพวยพุ่งออกมาชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้ต้องตัดสินใจหลบเด็กๆไปอยู่บนท้องถนนตั้งแต่เมื่อคืนในขณะที่ชาวบ้านอีกหลายคนก็ยังคงเป็นห่วงของที่อยู่ในบ้านของตัวเองพวกเขายังนอนเฝ้าของอยู่ที่บ้านของตัวเองนะครับด้านกรมควบคุมมลพิษเตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพอากาศว่าเกินค่ามาตรฐานหรือไม่ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้านที่นี่ครับ เด็กสาวตัวเล็กที่อยู่บนรถของพ่อคันนี้ไม่มีอาการหวาดกลัวต่างจากช่วงกลางดึกตอนตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมาซึ่งพ่อและย่าต้องพาหนีกลุ่มควันที่ไหม้บ่อขยะใกล้บ้านจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด บ่อขยะบ่อเก่าบ่อขยะเก่าของเอกชนบ่อนี้อยู่ในซอยแพร่ขยะขออภัยครับบ่อขยะบ่อเก่าของเอกชนบ่อนี้อยู่ในซอยแพร่กษาแปดตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการห่างจากบ่อขยะแพร่กษาที่เคยเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่เมื่อปีที่แล้วไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร เวลานี้แม้เพลิงจะสงบลงไปแล้วนะครับแต่ว่ากลุ่มควันกลุ่มใหญ่ยังคงมีให้เห็นพร้อมกลิ่นเหม็นที่ลอยเข้าสู่ชุมชนโดยรอบ ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงคนหนึ่งนะครับที่ฉีดน้ำสกัดเพลิงมาตั้งแต่เมื่อคืนเขาบอกว่าต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการดับไฟเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นขยะเก่าที่แห้งซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีและเพลิงที่สุมอยู่ใต้ก้นต้นก้นบ่อขยะก็ยังคงปะทุอยู่นะครับ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งมีอาชีพคัดแยกขยะและขายของเก่าเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อประมาณตีหนึ่งเขาเห็นประกายไฟในบ่อขยะ ลมที่พัดมาทำให้เพลิงลุกลามเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วคนงานและชาวบ้านพยายามช่วยกันดับแต่ก็ไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาให้ความช่วยเหลือ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครบอกได้นะครับว่าสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอะไร แต่ว่าเดิมทีบ่อขยะบ่อนี้เคยเป็นบ่อดินมาก่อนครับเมื่อหน้าดินหมดจึงกลายเป็นบ่อขยะแต่ที่นี่ไม่ใช่บ่อขยะที่ใช้ทิ้งขยะอย่างที่เราเข้าใจแต่ว่าเป็นบ่อทิ้งขยะที่เหลือจากการคัดแยกขยะของชาวบ้านแถบนี้ ขณะเดียวกันวันนี้กรมควบคุมมลพิษเตรียมติดตามมลพิษมลพิษทาง ทางอากาศมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ของบ่อขยะแห่งนี้นะครับถ้าหากพบว่าแนวโน้มรุนแรงก็จะพิจารณาส่งรถโมบายเคลื่อนที่ตรวจวัดคุณภาพอากาศลงไปและขณะนี้ยังไม่มีการอพยพคนออกจากพื้นที่ครับ คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศสดๆอยู่ในเวลานี้นะครับตรงนี้คือบริเวณขอบบ่อขยะด้านขวามือของผมนั้นคือบ่อขยะที่เมื่อคืนเกิดไฟไหม้ครับและด้านซ้ายมือคือบ้านเรือนของประชาชนลมที่พัดมาแต่ละครั้งทำให้ควันพัดเข้ามาในบ้านเรือนของประชาชนทำให้พวกเขารู้สึกแสบตาและแน่นหน้าอกครับ หลังจากนี้จะต้องดูกันต่อนะครับว่ารัฐจะให้ความช่วยเหลืออย่างไรและคุณภาพของอากาศที่นี่เกินค่ามาตรฐานหรือไม่ครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณทันพิสิทธิ์นะครับ รายงานสดผ่าน ดี แท็ก สาม จี ครับ
ซึ่งทางกรมควบคุมมลพิษเองนะครับวันนี้ก็ได้ส่ง